โอ้
โอ
สุดท้ายก็ถ่ายไม่จะถ่ายอะไร
้
เอาถ่าย
ปลาบึกไง
บ่แม่นตัวใหญ่อันนั้นบ่
บ่แม่นนะ
โมแมนตัวนี้โมแมนเก็บปีนออกมาถ่ายแม่ถ่ายแม่นะถ่ายแม่บัดนี้
ตัวใหญ่หั่นแหละ
มาแล้ว
ผ่าน มาถ่ายแม่มาถ่ายแม่
กดมันออกไง
อันนี้เอาตัวเจ้าว่าตัวใหญ่
ค่อยนี่บ่ ค่อยบ่ ค่อยตัวเนาะได้ตัวนึงแล้วเนาะกินเบิดดอก
ปล่อยตัว ได้ตัวหนึ่งก็จะกินเบิดเลย เดี๋ยวนี้มัน
ค่าอย่างมันไหนโอ้
เดี๋ยวมาฆ่าเผา
ค่าเผามัน
ข้าเขาอย่างนี้อย่างออกในอย่างดูมันนี่ ดูเลยเนี่ย
เอาไปใส่ท่อไว้สิบ่
ไอ้บ่นี่เอานี่
เอาลง
มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นหมาอีกแล้วเป็นหมาอีกแล้ว
เอานี่มาเนี่ยมาเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่
เป็นหมาอีกแล้วได้ปลาใหญ่
มวยเป็นแล้วยินได้
มาก็มาคักมานี่
ปล่อยมันไป
โอ้โอ้หมาบ่เนาะบาด
ว้ายรอ
โอ้ยตัวใหญ่เลยอันนี้
เอานี่จะไป
บ่แม่นนะมันบ่แม่น
แม่ตัวนี้แม่ตัวนี้
ตัวนั้นมันใหญ่คักกว่านี้ขนาดปีกายนี่มันยังใหญ่กว่านี้
แม่นบ่ บ่
แม่ตัวนี้ตัวน้อยเห็นเนาะ เอ้าปลาเข้าไปอีกบุญค่ะ
อ๋อ โอ้พี่อยู่หันตาแง่งพี่ปลา
เฮ้ย
โอ้อยู่ดังนี่
โอ้ยปลาเข้าไปอีกแล้วตัวนึงดัง ที่ง่ายนี่
ปลาอยู่ดังนี่มันติดดังนี่
ออกจากแห่นี่
ตัวนั้นน้อยกว่านี้เนาะ
ตัวนั้นน้อยกว่านี้แต่หักบ่แม่นตัวใหญ่อันนี้ฮะ โอ้ยตัวใหญ่นะมันใหญ่คักปีกายนี่นะเฮาขึ้น
แม่ตัวนี้มัน
เอ้า
เนาะ
ที่เรามันใหญ่คักลงแม่ตัวนี้แบบนี้
จนหน่อยตากล้องเขาเราตกน้ำได้
น้อยเฮ้ย
เออเอามาลงรุ่นนี่พอดีพี่
เอาเด้พวกเอา โว้ยทุนกับสีส้มพอคุ้มนั่นนะ
เอาถ่ายรูปมึงดู
จักเห็นหรอ
เอ๊ะโห
โว้ย
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
อัน
นี่บอก
ตะคอหัน
ว้าว อะไรไม่ได้
ไป
โอ้
ป่านนั้นว่าเอาไปใส่ท่อไว้พันลุงเฮ็ดไปแล้ว
เอา
ไปแล้ว
นี่นอนยืนอยู่ดิ้
โอ ยเฮ็ดไปแล้วพี่น้อง
วาวมันละวาวมันละมันตัวใหญ่นี่ฮะเอาตัวไม้เอาไว้เจ้าซะ
ไปเรียกไปเรียก
โอ้
มันจะไปโชว์ไว้ประสัน
เอา
ว่าจะเอาใส่ท่อไว้บักค่ะ
เอาเลยไหม ทำเงี้ย
ใส่ไม่ป้าว่าอยู่ใส่
กดเงี้ย
อยู่ใส่ก็
ไว้คันได้ก็มาเอามาใส่น้ำกัน
กันอยู่
หัวฟาร์มอันนี้
มันงอย มันงอยหินพี่น้อง
จะได้ลุงปล่อยได้นี่
ใส่ยกเบิ่งดู
มันออก
โอ้เห็นมันงอยอยู่เทิงนะ
งอยหิน
งอยหินอยู่เทิง
ฟ้าหินก้อนบักใหญ่เนี่ยโอ้ยมันออกแล้วกัน
โอ้ว่าอะไรละนี่ตัวมัน
งอย
ว่าซะ
ออกแล้วเด้อป่า
หินนี่ว่ะจะหน่อยลุงปล่อยได้นี่
มันงอยหินอยู่เฮ้ย
ใส่
นี่มันง่อยหินก้อนห้าวอย่างนี้อยู่นี่
ฮัลโหล
มันออกมาเลยป่าจำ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 ยานี่
ใส่ถุงพะแยงอะลุง
มันต่ำอยู่แล้วนี่แหลกฮะ
เบิ่งนี่เด้หมอแต่งมเด้พุ่น
จำ
พุ่นกิ้งลงมาจะเห็นแนวใด
เอ๊ะ
หันมันก็ไปเลย
ฮะ
เอ๊ะไม่หยังอันนี้
ปล่อยไปแล้ว ป่า
ไม่หยังอันนี้คือแข็งเถอะ
ไม่ป่าแล้วไปแล้ว
โอ้ฝาหิน
โอ้เสียดายเลย
ไปเลยลุงจ้อย
มันคือก้อนใหญ่แท้
ไปเลย
ไปแล้วไปยังวะ พูดตัดบาดเดียวเลยจักนะ
โอ้มันเป็นเฟื่องป่าน้ำในนายอยู่นี่เนาะ
เออพวกป่านินมันอยากอยู่หันน่ะ
ไปก่อนเถอะ
ไปแล้ว ปลานะ
ที่มี โอ้ย ไปทางไหนแล้ว
ปลายัง
ปลาหินอยู่นี่มันก้อนใหญ่ดีนี่ฮะ
เฮ้ยหินได้ก้อนน้อยเนาะ
พี่มันต่ำอยู่ทางหลังเขาสิ
ไปทางไหนบ้านนี่
โอ้ปลาตะเพียน
ทางไหน
ไปยังอันนี้โอ้ยโอ้
น้อย ไปทางไหนแล้ว
รอด
เอ๊ะ
อุ้ย เฮ้ยลุงเตยโอ้ยมันเค็งมันยันเข้าบ่ได้อันนี้
นี่มันคล้องหินก้อนนี่นะคันโบโพสจากหินก้อนนี่ลงไปนี่
พดลงพด
เดี๋ยวเด้อ
เฮ้ยเมียงคืองูเถอะ
คันพืชพญามันออกได้ป่ามันงู
มาเอาแม่นี่ปลานี่
เป็นยาคืองูตาเดือดิเฮ้ย
มาเอาแม่ปลานี่ มาเอาปลานี่คอยกำไม่ดีละ มือคอยพดก็ได้บ่คอย
เป็นหยัง เป็นหยังเนี่ยนี่
ฮานามือคอยแข็งจมมึงใหญ่ไปยังไปเลย
ใส่
ฮานาไปเลยไปข้างในจ้อย
โอ้ยตัวกันดอก
โอ้ ยสั่งเด้ สั่งต้อยดิ
เอา กันยังว่ามือคอยกำมันแข็งแล้วยังว่า
ห่วย
ไว้ปลาจุงใหญ่เหปลาตะเพียนเลยโมเมนปลาตะเพียนเนี่ยปลานี้จุงใหญ่
เอามาแต่เพี้ยนแล้วมันมาฝันนี่นะวันนี้
เมื่อว่าปลานี้นั่นละจุงใหญ่ดีเลยนะ
สาวเอาน้ำยังบ่ทัน
อยู่นี่แหละอยู่หันละ
พี่ละหานิ้วจ้างพี่ละ
อยู่หันละบ่ทันได้ออกดอกบ่ทันออกดอกเดี๋ยวได้ค่อย
ให้กำไว้ฮะ บ่ออกให้ออกหัน
โพสแหงไปครับ
มาเอาแม่เอาแม่เศร้าเอาแม่
กดมาดู
เดี๋ยว
พูดรอบปากเดียวจะไปทางไหนจ้อยปัน
อ๋อสิได้เด้เนาะ
มันจะมีไงเนาะหานิ้วจ้าง
ห้อยเกลือดีๆปิ้งหมดละ
เอาขึ้นเบิดเลยบ่ลุงปะ
บ่ได้ตัวเดียวนึงตัวที่สองพอยังเตื้อก็ป่วยแล้ว
ปล่อยต้องจักสิเอาเนาะ
เว้ยก็ยังว่าเอาไว้
ว่าลังเลอยู่ว่าตัวใหญ่ค่อยบ่ว่า
ใช้บันมันออกกระบอก
บ่
บ่ออกนะป่า
ปล่อยตัว
ตัวใหญ่
ก็ยังว่า
เดี๋ยวแต่มันสิทึกอีกอยู่นะจะต้องมา
ใหญ่ดิ
ก็ยังว่าเอาไปใช้ท่อไว้
ทึกอีกป่านะ
เอาไว้แม่ไว้แม่
เสียดอก
บ่เห็นจ้อยปัน
ลุงต้อยมันบ่อยู่เลย
บ้า
บ่อยู่นี่ละคันมันบ่ทันได้ออกดอกป่าบ่ออกไปว่า
บ่ ออก ป่าปีนลงไปทางสัตว์
นี่ซูนอยู่ดิ
ฮะดิ ตัวใหญ่ได
เออซูนอยู่ว่ามันตัวตึงอยู่
ตัวตื้นตัวใหญ่ใหญ่พร้อม
ไปทางไหนวะนี่เออนี่นี่
นี่ดิ
นี่นะนี่ตีนเขานี่เอาเนี่ยเอ๊ะสันหลัง
ฮะ มันปักระเบ้อ มันปักไว้แล้วก็จะปล่อยหัน
ตัวนี้ละเนาะ
เฮ้ยวันลงมาข้างหน้าหัน
ปลาตัวนั้นแหละ
โคตรหินนะ
เห็นแล้วบ่
วันลงมาข้างหน้ารถ
ช่วย
เอางานเสื้อ
เห็นแล้วบ่
ไทยข้างหน้านะทีมลงน้ำไม่เนี่ยให้ 200นะ
ได้ครับ ฮะเนี่ย ตัวนั่นแหละตัวใหญ่เออนั่นแหละหัน
เฮ้ย
ตัวใหญ่นี่หานิ้วจ้างนี่น้อย
ยันลงเนี่ยให้ 200
ที่จะได้จะเสียได้
แล้วคุณ ฮือแห่ขึ้นแห่เฮาบ่มีหยังเลย ฮือขึ้นแห่นี่ คอยฮือแล้วได้ มันมีเท่าไหร่
เอาหือแล้วบ่เนี่ย
ฮือแล้วมันมีเท่าไหร่
ตัวมันงมบ่ได้
งมบ่ได้ไม่ใช่ฮือ
คำมันเข่ง
เออ
หน้าละมากดหินเลย
เดี๋ยว
พดอยู่นึงเนี่ยอยู่นึงพดอยู่นึงอยู่
ถ้าแม่นลุงเราจับได้
หินก็ได้
มันตั้งแต่
บ่ใต้มองหั่นละ
แล้วแรกไปเจ็บกดปักมันปักขอ
มาไกล
ปลาตัว
โอ้ยบัดนี้จัก
ผู้น่ะหินนี่ไหลลงไปเจ็บ
ว่านี่ตัวนึงนี่
ไหน
นี่
นี่ดิฮะ
เอากับป่ากับปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนนะปลาตะเพียน
มันกบด่าง
หินมันไหล
ยำบ้านปานทิมมาลง
เศร้าน้ำข่อยมันจ่อยให้กันไหนเฮ้ยจะได้มันไปแล้ววะ
เบิ่งมาทีงิ่งครับงอน
แสดงว่า